มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 5 นะคะ ตัวอย่างที่ 5 บอกว่าจงเขียนผลคูณลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2คูณ4ยกกำลัง3คูณ4ยกกำลัง5ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ นักเรียนสังเกตโจทย์ดูนะคะว่า สำหรับโจทย์นี้นะคะจะเริ่มมีอะไรคะเลขยกกำลังถึง3ตัวเลยคูณกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะ หาผลลัพธ์ยังไงนะคะเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเราก็ลอกโจทย์ลงมาก่อนลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ4ยกกำลัง3คูณกับ4ยกกำลัง5นักเรียนพิจารณาโจทย์ค่ะนักเรียนจะเห็นว่า ฐานใช่ไหมคะฐาน3ตัวเนี้ย จะมีฐาน เลขตัวหนึ่งนะคะก็คือลบ4ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนเลย ตัวอื่นจะเป็น4หมด แต่มี1ตัวที่เป็นลบ4เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงฐานที่เป็นลบ4ให้เป็น4เหมือนกับตัวอื่นๆเพื่อที่เราจะหาผลลัพธ์ที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ นักเรียนมาพิจารณาตรงนี้นะคะ ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ของเรา นักเรียนจำได้ไหม ฐานที่เป็นลบฐานที่เป็นลบใช่ไหมคะถ้ายกกำลังเลขคู่ผลลัพธ์จะมีค่าเป็นบวกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2จึงมีค่า เท่ากับ4ยกกำลัง2นั่นเองเพราะว่า ตัวนี้4ยกกำลัง2ก็ได้16ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้16เหมือนกันซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะบางคนอาจจะมองไม่ออกว่ามีค่าเท่ากันยังไง คุณครูก็จะหาผลลัพธ์ให้ดูลบ4ยกกำลัง2มันก็คือลบ4คูณกัน2ครั้งนั่นเองนะคะ ลบ4คูณ ลบ4คูณกับลบ4ส่วน4ยกกำลัง2มันก็คือ4คูณกับ4ผลลัพธ์ลบ4คูณกับลบ4ได้16 4คูณกับ4ก็ได้16เหมือนกันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เท่ากันเลย เราจึงสามารถ นำ4ยกกำลัง2มาแทน ในลบ4ยกกำลัง2ได้นะคะดังนั้นก็จะได้โจทย์ใหม่เป็น จากลบ4ยกกำลัง2ก็เปลี่ยนเป็น4ยกกำลัง2คูณ ก็ลอกโจทย์ตัวอื่นตามก้นมาเลยค่ะ4ยกกำลัง3คูณ4ยกกำลัง5 ฐานเป็นไงคะฐานเหมือนกันทุกตัวเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องจับคู่ ก่อนเราต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บหาทีละ2ตัวก่อนก็คือใส่วงเล็บเข้าไป เราก็หาผลลัพธ์ในวงเล็บของเรา ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้4ยกกำลัง2บวก3ตัวข้างนอกก็คูณด้วย4ยกกำลัง5ตัวเดิม ข้างในวงเล็บ4ยกกำลัง2บวก3ก็ได้ผลลัพธ์เป็น4ยกกำลัง5ตัวข้างนอกก็ นำมาคูณเหมือนเดิม ต่อไปฐานเหมือนกันแล้ว ฐาน2ตัวนี้เหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน5เราก็จะได้เป็น5บวก5ก็จะกลายเป็น4ยกกำลัง10เพราะฉะนั้นผลลัพธ์อยู่ในรูปของ เลขยกกำลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอบเรียบร้อย ต่อไปตัวอย่างที่6จงเขียนผลคูณ64คูณ8ยกกำลัง3คูณลบ8ทั้งหมดยกกำลัง4ในรูปเลขยกกำลัง นักเรียนดูนะคะว่าตอนนี้ มี1ตัวก็คือ64ซึ่ง ยังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเหมือนตัวอื่นๆใช่ไหมคะ และพิจารณาต่อตัวอื่นๆก็ต่างยก ตัวอื่นๆก็ต่างฐานเป็น8อันนี้เป็นลบ8จะเห็นว่าฐานเป็นเลข8เหมือนกันเลยใช่ไหมคะแต่ต่างกันที่เครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา ทำ ฐานให้เหมือนกันทุกตัวนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำ มาหาผลลัพธ์ของ64ก่อน64ของเรานะคะ64มันก็คือเกิดจากอะไรที่ทำ ที่คูณกันแล้วได้64มันก็คือ8คูณ8นั่นเอง ซึ่งฐาน จะต้องเป็นเลข8ใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องการฐานเป็นเลข8เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น8คูณ8เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือ8ยกกำลัง2 64 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ ได้เป็น 8 ยกกำลัง 2 เราก็นำมาแทนนะคะ ก่อนที่จะแทนเราก็ต้องลอกโจทย์มาก่อน 64 คูณ 8 ยกกำลัง 3 คูณลบ 8 ทั้งหมดยกกำลัง 4 64 ของเราเมื่อกี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ 8 ยกกำลัง 2 เราก็แทนลงไปเลย คูณ ตัวถัดมาเป็น 8 ยกกำลัง 3 2 ตัวนี้เริ่มเหมือนกันแล้ว ถ้าตัวถัดไปเราเอา คูณลบ 8 ยกกำลัง 4 มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ต้องแปลงใช่ไหมคะ แปลงก็คือหาค่าลบ 8 ยกกำลัง 4 ให้อยู่ในรูปฐานเหมือนกันก่อน นักเรียนจำได้ไหมคะ ฐานที่อยู่ในรูปของ การลบ ใช่ไหมคะจำนวนเต็มลบ ฐานที่อยู่ในรูปของจำนวนเต็มลบ ถ้ายกกำลังเลข คู่ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีค่าเป็นบวกเสมอ ดังนั้นลบ 8 ทั้งหมดยกกำลัง 4 จึงมีค่าเท่ากับ 8 ยกกำลัง 4 เราสามารถใช้แทนกันได้นะคะ นี่ตรงนี้ใช้แทนกันได้ เราก็จะได้โจทย์ใหม่เป็น จากลบ8จากลบ8ใช่ไหมคะลบ8ทั้งหมดยกกำลัง 4 ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ 8 ยกกำลัง 4หา 2 ตัวก่อน เราก็ใส่วงเล็บ เข้าไปนะคะ ก็ทำในวงเล็บก่อน เราก็จะได้เป็นฐานเหมือนกันแล้ว จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน 8 ยกกำลัง 2 บวก 3 ตัวข้างนอกก็คูณ 8 ยกกำลัง 4 ตัวเดิม ตัวข้างในวงเล็บต่อค่ะ ก็จะได้เป็น 8 ยกกำลัง 5ก็ลอกตัวข้างนอกมา 8 คูณ 8 ยกกำลัง 4ต่อไป ฐานเหมือนกันแล้ว 8 ยกกำลัง 5 คูณกับ 8 ยกกำลัง 4 ฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมา บวกกัน อันนี้คือสมบัติการคูณนะคะ อย่าลืม ถ้าฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็น 8 ยกกำลัง 9 อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกต้องเรียบร้อย ต่อไปตัวอย่างที่7นะคะ ตัวอย่างที่7จะเป็น โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลัง โจทย์บอกว่า โลก มีมวล ประมาณ6คูณ10ยกกำลัง24กิโลกรัม ดวงอาทิตย์มีมวลเป็น 3.3 คูณ10ยกกำลัง5เท่าของโลก จงหามวลของดวงอาทิตย์ จงหามวลของดวงอาทิตย์ เราก็จะมาหานะคะ ดังนั้นวิธีทำเราก็จะบอกว่ามวล ของ ดวงอาทิตย์ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ โจทย์บอกมาว่าดวงอาทิตย์มีมวลเป็น 3.3 ใช่ไหมคะ 3.3 แล้วก็เอา 3.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เท่า ของโลก วิเคราะห์คำว่า 3.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เท่าของโลกเนี่ย แสดงว่า มวลของดวงอาทิตย์ต้องใหญ่กว่าใช่ไหมคะ ต้องใหญ่กว่าโลก กี่เท่า ก็คือ ใหญ่กว่าโลก 3.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เท่านั่นเองนะคะ เราจะหาผลลัพธ์ออกมาก็คือ 3.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เท่าของโลก คำว่าเท่าก็คือเกี่ยวกับการคูณใช่ไหมคะ จะเพิ่มเป็นกี่เท่านั่นเอง เราก็ใช้หลักการคูณเข้ามาช่วย หลักการคูณ ของโลก โลกมีเท่าไหร่ เนี่ย โลกมีเท่าไหร่ มีมวล 6 คูณ 10 ยกกำลัง 24 เราก็เอามาแทนตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นวงเล็บที่2 6 คูณ 10 ยกกำลัง 24 ต่อไป การคูณนะคะ เราก็จะใช้เทคนิคการคูณที่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จับตัวที่ คล้ายๆกันคำว่าคล้ายๆกันในที่นี้ก็คือ เป็นรูปที่ไม่ใช่รูปของเลขยกกำลังนะคะ จับตัวนี้มาคูณกัน จับตัวที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ไปคูณกัน อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ วงเล็บใหม่เป็น 3.3 คูณกับ 6 วงเล็บปิด คูณกับวงเล็บที่ 2 เป็น 10 กำลัง 5 คูณกับ 10 กำลัง 24 วิธีการคูณ ก็คูณวงเล็บแรกก่อน วงเล็บแรกของเราเป็นการคูณทศนิยมธรรมดาใช่ไหมคะ การคูณทศนิยม เราก็ เอาทศนิยมออกไปก่อน แล้วก็คูณด้วย 6 ใครยังจำไม่ได้ดูนะคะ เราก็คูณเลยค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 6 คูณ 3 ตัวที่ 2 ได้ 18 บวกทด 1 เป็น 19 เราจะตอบ 198 เลยไหมคะ ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะตัวตั้งของเราใช่ไหมคะ ตัวตั้งเป็นทศนิยมก็คือ 3.3 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราก็ต้องตอบทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นก็จะกลายเป็น 19.8 คูณ ใส่เครื่องหมายคูณรอไว้ วงเล็บที่ 2 ของเรา จะเห็นว่าวงเล็บที่ 2 อยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลัง สมบัติการคูณจำได้ไหม ถ้าฐานเหมือนกันเมื่อกี้เลย ฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ เราก็จะได้ว่า 10 ทั้งหมดยกกำลัง 5 บวก 24 จับเลขยกกำลัง เลขชี้กำลังมาบวกกันเลย จะกลายเป็น 19.8 คูณกับ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ 10 ยกกำลัง 29 ตอบให้สมบูรณ์ ดังนั้น มวลของดวงอาทิตย์ เท่ากับ 19.8 คูณ 10 ยกกำลัง 29 หน่วยเป็นกิโลกรัม จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ทบทวนคลิปดีๆ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ดูอย่างน้อย 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อทำความเข้าใจ และก็ทำใบงานที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ก็คือใบงานที่ 5 กับใบงานที่ 6 ตัวอย่างนะคะ จะคล้ายกับที่คุณครูทำไปเลยที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ตัวอย่างที่ 1 เลยถึงตัวอย่างที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนทำออกมานะคะ ให้ถูกต้องและให้ได้คะแนนเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ